สว่าง
ให้แสงสว่าง
ให้งานสุกต้ม
ให้งานสุกต้ม
พร้อมกินขบเคี้ยว
พร้อมกินขบเคี้ยว
พร้อมเลี้ยงชีวิต
พร้อมเลี้ยงชีวิต
ขอบคุณสายลม
ขอบคุณสายลม
ช่วยพัดโบกให้
ช่วยพัดโบกให้
และบายความร้อน
ระบายความร้อน
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
ครับ หนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ครับธัมมังสรณังคัจฉามิ ครับ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอองค์พระคุณ
องค์พระคุณ
ในพระรัตนตรัย
ในพระรัตนตรัย
ในองค์พระพุทธ
ในองค์พระพุทธ
ในองค์พระธรรม
ในองค์พระธรรม
ในองค์พระสงฆ์
ในองค์พระสงฆ์
ได้ดำรง
ได้ดำรง
คงอยู่
คงอยู่
ผ่านจิตใจ
ผ่านจิตใจ
ล้างจิตใจ
ล้างจิตใจ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สะอาดสดใส
ได้สะอาดสดใส
ได้แจ้งสว่าง
ได้แจ้งสว่าง
ได้เห็นหนทาง
ได้เห็นหนทาง
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ที่จะไม่
ที่จะไม่
เบียดเบียนตน
เบียดเบียนตน
และเบียดเบียนผู้อื่น
และเบียดเบียนผู้อื่น
ค่อยจะหยิบยื่น
ค่อยจะหยิบยื่น
อันเป็นสิ่งคุณ
อันเป็นสิ่งคุณ
ให้แก่สัพพะ
ให้แก่สัพพะ
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ไม่ว่าอยู่ภูมิภพเหล่าใด
ไม่ว่าอยู่ภูมิภพเหล่า
ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่าใด
ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ไม่ว่าเป็นสัตว์นรกเหล่าใด
ไม่ว่าเป็นสัตว์นรกเหล่าใด
ไม่ว่าสัตว์ผีเปรตเหล่าใด
ไม่ว่าสัตว์ผีเปรตเหล่าใด
สัตว์อสุรกายร้ายเหล่าใด
สัตว์อสุรกายร้ายเหล่าใด
พร้อมทั้งเทวาอารักษ์
พร้อมทั้งเทวาอารักษ์
ดูแลท้องถิ่น
ดูแลท้องถิ่น
ดูแลพื้นที่
ดูแลพื้นที่
ลูกเทวดา
ลูกเทวดา
ดูแลพืชพฤกษ์
ดูแลพืชพืช
ใบหญ้าต้นไม้
ใบหญ้าต้นไม้
พร้อมทั้ง
พร้อมทั้ง
เทพยดาเหล่าอื่น
เทพยดาเหล่าอื่น
รู้ข่าวบอกกัน
รู้ข่าวบอกกัน
ออกไปทั่วทั่ว
ออกไปทั่วทั่ว
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาล
สิบสี่ชั้นบาดาล
พ่อปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่า
ในทุกพระองค์
ในทุกพระองค์
พ่อปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่า
นาใบเตย
แม้ใบไม้ใบเตย
ที่ข้าพเจ้าจัดหา
ที่ข้าพเจ้าจัดหา
แม้ดอก
แม้ดอก
ไม้กลิ่นขาว
ไม้
ทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้แจ้งดัง
ได้แจ้งดัง
ธรรมชาติคือธรรมะ
ธรรมชาติคือธรรมะ
ได้มีความขาวสดชื่น
ได้มีความขาวสดชื่น
ได้เป็นบัวบานหน้าพระ
ได้เป็นบัวบานหน้าพระ
เป็นใบเตย
ได้เป็นใบเตย
ที่จะได้หอมฟุ้ง
ที่จะได้หอมฟุ้ง
กระจุยกระจาย ไปสู่
ไปสู่
ผู้คนเหล่าอื่น
ผู้คนเหล่าอื่น
ที่เขาจะได้
ที่เขาจะได้
สัมผัส
สัมผัส
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ผ่านชีวิตข้าพเจ้า
ผ่านชีวิตข้าพเจ้า
เป็นเครื่องนำพาเป็นเครื่องเรียกร้อง
เป็นเครื่องนำพา เป็นเครื่องเรียกร้อง
ที่จะให้เขา
ที่จะให้เขา
ได้กลิ่น
ได้กลิ่น
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำ
ได้กระทำ
ด้วยกายวาจาจิต
ด้วยกายวาจาจิต
เหล่านี้
เหล่านี้
ซึ่งน้อมถวายแต่องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้า
ขึ้นน้อมถวายแด่องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้า
เคารพบูชา
เคารพบูชา
ครับนี่ เออเจ็บขา ช่างมันนะเห็นไหมมันสกัดมันสกัดพรทวีมันสกัดหมดได้หรอก เดี๋ยวเจอ เขาทรายก็เล็กซี่เดี๋ยวลง เจอไอ้แสบก็ได้สกัดนี่นะไอ้พรทวี เออ อ้าวนู่น ยุทธคนเดียวไหวก็ได้คนอื่นก็แต่เอา เออ พนมมือสาธุ วันนี้ค่อยจะว่าคนเดียวแล้ว แม่นั่งสาด ถ้าพอนั่งสาดก็นั่งเสือ ถ้าเสือสาดพอนั่งก็นั่งพื้น สัพพะองค์ธาตุองค์ธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งผองทุกต้นทั่วในอนันตจักรวาลพิภพ จรดฟ้าดินเบื้องหน้าเบื้อง หลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่างไปสู่สุดรัศมีภาพแห่งองค์พระพุทธเจ้าสมณโคดม อันเป็นที่ตั้ง ขอให้เป็นแสงธรรมน้ำใจน้ำจิตในธรรมที่ไหลออกไป ให้กับทุกการทุกผู้ทุกท่านทุกภูมิทุกภพทุกดวงทุกจิตผู้ใดรู้แล้วบอกต่อในภูมิภพเหล่าต้น และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสะสมมากี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันทั้งหมดทั้งสิ้นค่อยไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ได้ถือไว้เป็นสมบัติส่วนตนณบัดนี้ค่อยให้เป็นสมบัติสาธารณชนสาธารณธรรมทั้งหลาย สัพพะครูบาอาจารย์สัพพะพ่อแม่ สัพพะพระพุทธสัพพะพุทธังสัพพะพระสงฆ์สัพพะองค์คุณสัพพะองค์เดช สัพพะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเจ้าหน้าที่โดยธรรมพิทักษ์ธรรมทั้งผองในพระเดชในพระคุณทั้งหลาย บัดนี้ได้ยินเสียงข้าพเจ้ากล่าวเอ่ยบอกด้วยวาจาภาษามนุษย์ เป็นสักขีพยานยืนยันว่าข้าพเจ้ามอบถวายแด่เธอท่านทั้งหลายเหล่านั้นแม้เจ้าเวรในกรรมศัตรูหมู่มารสัตว์ตกทุกข์ได้ยากเหล่าใดในภูมิภพเหล่าใดมีสิทธิ์รับเสมอภาคต่อกันตามส่วนที่ตนจะได้รับเจ้าหน้าที่ท่านใดที่ได้ยินได้ฟังได้รับแล้วช่วยเป็นภาชนะบอกต่อ หยิบยื่นถึง กับภูมิเหล่าต่ำทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพรหมยักษ์ทั้งหลายพ่อปู่แม่ย่านาคีนาคานาคราชทั้งหมดบนฟ้าบนดินบนน้ำ บนป่าบนเขา บนถ้ำ เราใดก็ตาม ขนย้ายส่งต่อแบกจ่ายบุญกุศลไปทุกท่วนทั่ว แม่เอิญทั้งแม่ทั้งอายุทั้งแก่น ด้วยบุญกุศลแห่งข้าพเจ้า ขอให้เป็นที่อโหสิ ตัดการผูกโยง ทวงทุกข์ทรมาน ข้าพเจ้าไม่หวงแหนท่านปรารถนาเอาบุญที่ข้าพเจ้ามีที่ท่านเห็นท่านรู้ท่านทราบ เอาไปให้หมดจากข้าพเจ้าอย่าให้เหลือ เนื่องด้วยข้าพเจ้าสมัครใจในการที่ มอบถวายแก่ ให้ และหยิบยื่น ไปตามระดับแห่งธรรมทั้งหมด องค์จอมกษัตริย์ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ทรงพิทักษ์ชาติเลือดเนื้อศาสตร์กษัตริย์ ที่พิทักษ์ชาติเลือดเนื้อและแผ่นดินนี้ ทุกพระองค์ จะเป็นยุคใดก็ตาม เพื่อมารองรับแผ่นดินแห่งพระพุทธที่เกิดขึ้น องค์พ่อขุนผาเมือง และสัพพะกษัตริย์ตาในราชวงศ์แห่งท่าน บัดนี้ ประชาชนแห่งท่านทั้งหลายเดือดร้อนทุกข์ร้อน ขอท่านทรงโปรดเมตตา กรุณา ตามน้ำพระทัยแห่งท่านเถิด แต่ข้าพเจ้ามั่นใจมั่นชีวิตมั่นจิตมั่นวาจามั่นกาย ว่าท่าน สัตย์ซื่อ ตรงต่อสัจธรรม ข้าพเจ้าจึงมอบถวายไว้แห่งท่าน สาธุสาธุสาธุ ตรงความจริง ในพระธรรมคำสอน เจอคนคดคนโกงคนคดคนเคี้ยวก็บ่ต้องเอาเสาไปฟาดมาได้ อวยพรมัน ขอให้เจ้าไปสู่ที่ปลอดภัยประสบสุขสำเร็จเด้อพูดออกมาได้ก็พูดในใจ บอกมันเงียบในใจนั่นแหละครับเนาะ ไม่ต้องไปอ้าปาก ไปอ้าปากเข้าหาขี้กินขี้ก็เข้าปากคุบปาก แล้วบอกว่าขี้มันก็เหม็นก็เหม็นธรรมดาขี้มันก็มีประโยชน์อย่างน้อยมันก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้กูกินกิน เก็บหน่วยเก็บดอกเก็บใบเก็บผลอยู่ นั่นแก่นสารสาระ